ลองเป่าอีกทีนึงกดวิดีโอนะครับ อ่า อันนี้เคี้ยวนะครับอาปากกว้างๆเคี้ยวแล้วมองกล้อง เคี้ยวเคี้ยวแล้วมองที่กล้อง
อ๋อ
ต้องต้องรอให้หายเย็นแล้วค่อยให้น้องเคี้ยวนะครับ
เป่าออกมาดิเป่าออกมาดิ
เคี้ยวไปเลยครับ เคี้ยวควันลงไปก่อน
ว้าย
ถ้าอมไว้มันจะเย็นแต่ถ้าเคี้ยวแล้วมันจะหายเย็น
ไม่ไหวไม่ไหว
เอาเป่าเป่าเป่า
เอาไปเป่าเป่าเอาดีๆว้าว ไหนเป่ามาดิเป่ามาดิ หมดแรงพอดี เอาพอ
เวอร์ เออ เออ
พอแล้ว
โอ้โห ข้างบนไม่เย็นไม่เป็นไรไม่เย็นมาก เป็นไงลูก เย็นไหม <laughs> เอาเป่าตรงนี้แทน ข้างล่างต้องต้องนี่ก่อนนะ
อืมอันที่มันโดนน้ำ
ต้องแกว่งก่อน อันนั้นมันเย็นมากมันกินไม่ได้หรอกอย่ากินอย่ากิน
เออ
มันเย็นมาก ดูดิแข็งโป๊กเลย
เออ
จิ้มจิ้มข้างบนลูกจิ้มข้างบน
จิ้มจิ้มอันนี้ จิ้มจิ้มกิน
ข้างล่างค่อยกินก่อนเออ เอาเป่านี่ก่อนเป่าเป่าให้หายมันร้อนหน่อยมันร้อนอยู่
โอ้โห
ทำไม
เอาเป่าดิ ไม่มีเลย
เอา
เอาเป่า แฟนคลับมา
อ้าวพอลงมามันนู้นอ่ะ ไป
เดี๋ยวยังไม่เอาให้กินภูผาจะกินไหมล่ะ
กินนี่กินอันนี้อยากกินอันนี้
เออเออเออเดี๋ยวแม่ทำให้ดูนะดูนะภูผาดูแม่นะมานี่มานี่มาใกล้ๆมาใกล้ๆ อุ้ยกินได้ยังอ่ะ
ได้แล้ว
อุ้ยกินได้ยังอ่ะ
ได้แล้ว กินแล้ว
นิ่งนิ่ง
นั่งฟังนั่งคือ
ไม่นั่งไม่นั่งยืน อ่ะ อ่ะ กินแล้วเคี้ยวเคี้ยวเคี้ยวเลยนะ เคี้ยวแล้วเป่าเคี้ยวแล้วเป่า อ่ะมันไม่เป็นไรมันเย็นเฉยๆอ่ะเคี้ยวเป่าเคี้ยว เป่าอ้าปาก
โอ้ย
เอาเคี้ยวดิกัดแล้วเป่า
แม่แทงที่ค่ะ เขาบอกว่าจะกินแบบนี้
มันแทงไม่ได้อ่ะ
โอเค
ถ่ายเข้ามาใกล้ๆดิ อ่ะ
เดี๋ยวขอจับเลย
อ่ะ เคี้ยวดิ เคี้ยว เคี้ยวดิ เออมันก็ไม่เป็นไร มันเป็นไรไหมเป่าออกมาดิ เออไม่มีควันแล้ว <laughs> เป็นไง อร่อยไหม?